ค่ะ สวัสดีค่ะ สัญลักษณ์แสดงการบวกนะคะ สัญลักษณ์นี้นะคะ อ่านว่าซิกมานะคะ พออยู่ในรูปของ แบบนี้นะคะ เราจะอ่านตามนี้เลยนะคะ summation ai เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง infinity นะคะ ข้อที่ 1 เลยนะคะ ข้อที่ 1 นะคะ summation i ยกกำลัง 2 เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 5 การอ่านอีกย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ summation i ยกกำลัง 2 เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 5 หมายความว่าเราจะเอาเลข 1 ถึงเลข 5 ไปแทน i นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ i ยกกำลัง 2 ก็คือ 1 ยกกำลัง 2 บวกด้วย 2 ยกกำลัง 2 บวกด้วย 3 ยกกำลัง 2 บวกด้วย 4 ยกกำลัง 2 แล้วก็บวกด้วย 5 ยกกำลัง 2 เพราะว่าตั้งแต่เลข 1 ถึงเลข 5 นะคะ ต่อไปนะคะ summation 2k ลบ 1 เมื่อ k เท่ากับ 1 ถึง 4 เราก็จะแทน k ด้วยเลข 1 ถึงเลข 4 นะคะ ก็จะได้ว่า 2k ก็คือ2คูณ1ลบ1นะคะ ต่อไป 2k ก็คือ2คูณ2ลบ2ลบ1 2k ก็คือ2คูณ3ลบ1 2คูณ k 2คูณ4ลบ1ก็คือเราจะเปลี่ยนค่า k เป็น 1 2 3 4 นะคะ summation 1 ส่วน i ยกกำลัง k เมื่อ k เท่ากับ 1 ถึง infinity นะคะ เราก็จะเปลี่ยน k เป็นตั้งแต่ 1 ถึง infinity นะคะ1ส่วน2นะคะ k ก็คือยกกำลัง 1 นะคะ1ส่วน2ยกกำลัง 2 k เป็น 2 k เป็น 3 k เป็น 4 นะคะ k infinity ก็คือ k ไปจนถึง n นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทำแบบฝึกหัดที่ 1.4 นะคะ จงเขียนแทนสัญลักษณ์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของการบวกนะคะ summation 2i นะคะ เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 4 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างกันนะลูกนะ โจทย์มันมีอยู่ว่า จงเขียนแสดงสัญลักษณ์ต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปการบวกนะคะ ข้อที่ 1 summation 2i เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 4 นะคะ เวลาทำแบบฝึกหัดเขียนคำอ่านไว้ด้วยนะคะ summation 2i เมื่อ i เท่ากับ 1 ถึง 4 นะคะ คุณครูก็จะแทนด้วย i เท่ากับ 1 ไปจนถึง 4 นะคะ ก็จะได้ว่า 2 คูณ i ก็คือ 2 คูณ 1 นะคะ บวกนะคะ 2 i ก็คือเป็น 1 แล้ว2คูณ2นะคะ บวกด้วย2คูณ3แล้วก็บวกด้วย2คูณ4นะคะ เพราะว่า i ของเราจะเท่ากับ1ถึง4นะคะ เราหาผลบวกไปเลยดีไหมคะ ก็จะเท่ากับเราแสดงการหาผลบวกได้เลยค่ะ2คูณ1ได้2บวกกับ2คูณ2เป็น4บวกกับ2คูณ3เป็น6แล้วก็บวกกับ2คูณ4เป็น8นะคะ ผลบวกของมันก็จะเท่ากับ 10 20 นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จะสรุปได้เลยว่า summation 2i เมื่อ i เท่ากับ1ถึง4นะคะ เท่ากับ 20 อันนี้คือคำตอบของข้อที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปลองทำกันนะคะ